สวัสดีทุกท่านครับผมทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลพอดีวันนี้ผมได้ดูการให้สัมภาษณ์ของคุณจอนนี่และทนายเกี่ยวกับ ที่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดในเรื่องของ บุกรุกนิคมอุตสาหกรรมลำโดนลำโดมน้อยจังหวัดอุบลนะฮะเนื้อที่ที่ถูกกล่าวหานี่ไม่เยอะนะฮะคือ ทนายจะเกริ่นเรื่องนิดนึงนะครับ นิคมอุตสาหกรรมอันนี้เนื้อที่ก็ประมาณ สองหมื่น ไร่ สองหมื่นห้าพัน ไร่ แต่ถูกกันไว้เป็นเขตป่าประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณสักห้าร้อยไร่ ซึ่งเป็นไปตามพรบจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพเพื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วพรบนี้นะให้อำนาจของท่านอธิบดีกรมพัฒนา สังคมและสวัสดิการเป็นผู้ดูแลอีกทอดหนึ่ง เหตุผลที่มีนิคมอุตสาหกรรมก็เพราะว่าต้องการให้ประชาชนเนี่ย มีที่อยู่ แล้วก็ประกอบอาชีพเกษตรกร ปกติก็จะให้ครอบครัวละไม่เกินห้าสิบไร่ไม่ว่าครอบครัวนั้นจะมีบุตรหลาน เยอะหรือน้อย แต่ว่า ให้ไปทำอาชีพเกษตรกรรมห้ามนำไป ทำอย่างอื่นนะฮะไปสร้างโรงแรมสร้างห้องอาหารสร้างภัตตาคารอันนี้ไม่ได้ ถ้าจะทำได้ต้องได้รับอนุญาตจากท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคม และ สวัสดิการ นะฮะ ปกติแล้วเนี่ยนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยเขาจะมีหนังสือแสดงการทำประโยชน์ที่ท่านอธิบดีออกให้เราเรียกย่อๆว่านคสาม ซึ่งนิคมอุตสาหกรรมลำโดมน้อยเนี่ยทนายไม่รู้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ย มีผู้เข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยกี่พันกี่ร้อยครอบครัวเรือนแล้ว ได้รับอนุญาตเป็นหนังสือนคสามจากท่านอธิบดีครบทุกครัวเรือนหรือเปล่า แต่ไอ้เรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ มันไม่เกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในในช่วงนี้ นะฮะ แต่ว่าปกติแล้วคนที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าได้อยู่แล้วก็เป็นสมาชิกของสหกรณ์นิคมนั้นแล้วก็ทำประโยชน์เกินห้าปีเนี่ยถ้าขอไปเนี่ยท่านอธิบดีก็จะออกหนังสือให้ หนังสือนคสามเนี่ยแล้วหนังสือเนี่ยก็เมื่อได้รับแล้วก็จะโอนขายไม่ได้ภายในห้าปี ยกเว้นว่าเกิดตายไปก็เป็นมรดก ทำนองนั้นนะครับก็คล้ายๆหลาย คล้ายๆกฎหมายสปก.นิดหน่อยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเข้าไปทำประโยชน์ในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากท่านอธิบดีนะครับ แล้วเข้าไปหาผลประโยชน์ เช่นไปยึดถือครอบครองปลูกสร้างบ้านก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันยังมีพื้นที่ป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับก็จะมีความผิดตามพรบเนี่ย จัดสรรที่ดิน เพื่อการครองชีพ จำคุกไม่เกินหกเดือน แต่ยังมีกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้อีกกระทงหนึ่งนะซึ่งถ้าไปทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายป่าไม้ด้วยเนี่ยก็จะมีโทษสูงกว่าคือจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงห้าปี คล้ายๆกฎหมายกฎหมายซ้อนกฎหมายนะครับ เพราะว่าในนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีพื้นที่ที่เป็นป่าด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กรณีของคุณจอนนี่เนี่ยคุณจอนนี่เนี่ย จากการที่ให้สัมภาษณ์เนี่ยเราฟังดูก็รู้ว่า คุณจอนนี่เขาบอกว่าเขาได้ซื้อมา ได้รับการโอนเป็นหลายรายทอดมาแล้วด้วย ทำหนังสือกันเองนะเขาเรียกทำหนังสือกันเอง มีกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเป็นพยาน นะฮะ ถามว่าหนังสือเนี้ย มันถูกต้องตามกฎหมายไหม จริงๆหนังสือนี้ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะแต่ปกติเขาก็ทำกันแบบนี้เยอะเช่นไปขายสปกเงี้ยก็ไปแอบทำสัญญากันเองทั้งๆที่รู้ว่าโอนไม่ได้ก็รู้กันเอง เช่นของคุณจอนนี่ก็ได้ ก็ก็ทำกันแบบรู้กันเองว่าเปลี่ยนมือการครอบครองโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านมารับรองว่าเอ้ย คุณสละสิทธิ์นะ ตอนนี้ตอนนี้คุณจอนนี่ได้เป็นเจ้าของแล้วนะก็ เซ็นหนังสือเป็นพยานให้แต่ว่ามันไม่มีผลทางกฎหมาย นะฮะส่วนคุณจอนนี่เข้าไปแล้วไปยึดถือครอบครองทำประโยชน์เนี่ย จำนวนกี่ไร่เนี่ย อันนี้ทนายไม่แน่ใจเลยครับ แต่ปัญหาคุณจอนนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากที่คุณจอนนี่เข้าไปสร้างรับโอนมาแล้วนะครับรับโอนมา กันเองเขาเรียกรับโอนกันเอง ซึ่งไม่มีกฎหมายคุ้มครองไม่มีกฎหมายรองรับแต่รู้กันนะครับ ก็ถูก ทาง กรมพัฒนาสังคมเนี่ย ได้มอบอำนาจให้ไปแจ้งความแล้วก็ มีหนังสือรู้สึก สั่งให้คุณจอนนี่รื้อถอน รื้อถอนไปซะเพราะว่ามันไม่ถูกต้องท่านคือยังไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีเลยเขาไปทำอย่างนี้ได้ยังไง กฎหมายเขาบ่งบอกไว้ แต่ปรากฏว่าคุณจอนนี่ก็ ยังไม่ยอมรื้อถอนเพราะตอนนั้นก็อาจจะเป็นอินฟูดังและกรมพัฒนาสังคมเนี่ยเขาเห็นอยู่ว่าเฮ้ยมันมีการกระทำที่ผิดกฎหมายเขาจะนิ่งเฉย แกล้งไม่รู้ไม่ชี้มันไม่ได้เพราะมันเป็นการสร้างรีสอร์ทสร้างซะใหญ่โตเพราะงั้นมันก็ต้องรู้เพราะนั้นตัวเองก็ต้องไปแจ้งความเพื่อไม่ให้ตัวเองเกิดปัญหาขึ้นว่าปล่อยปละละเลย ได้อย่างไร ส่วนคุณจอนนี่ก็ได้รับหนังสือเตือนนะครับก็เพิกเฉยไปแต่โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณจอนนี่แล้วก็เป็นเรื่องของกลุ่มพัฒนาสังคมที่ตอนนั้นเนี่ยเขาก็ต่างคนก็ต่าง <coughs> คืออีกฝ่ายหนึ่งก็ไปแจ้งไว้เพื่อไม่ให้ตัวเองผิดอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้ว่าเออคงยังไม่เอาจริงมั้ยก็ยัง อยู่ต่อไปไม่นำพา ต่อคำสั่งของ หนังสือของกรมพัฒนาที่ดินที่ให้รื้อถอน ถามว่าคุณจอนนี่ตอนนั้นน่ะถ้าว่ากันจริงนะเริ่มผิดตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะฮะเท่ากับว่าดื้อเฉย แต่ว่าราชการเขายังไม่ได้เอาจริง <coughs> ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจอนนี่ออกมาพูดว่าได้รับการซื้อมาได้รับการทำประชาคมหมู่บ้านไว้ให้สร้างรีสอร์ทรีสอร์ทเนี่ยเพื่อความเจริญของท้องถิ่นเพื่อให้คนในชุมชนมีรายลงรายได้เนี่ยอันนั้นมันมันเป็นการอ้าง เขาเรียกอ้าง ของคุณจอนนี่เองนะฮะ แล้วคุณจอนนี่ก็บอกว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยจะสู้เนี่ย ก็เพื่อ ทั้งประเทศทั้งทุกจังหวัด แต่จริงๆมันทนายดูแล้วมันมันไม่ใช่นะครับ ถ้าคุณจอนนี่ไม่ได้โดนเรื่องอย่างนี้ไม่ได้โดนคดีเนี่ย คุณจอนนี่ก่อนนั้นเคยลุกขึ้นมาต่อสู้เรื่องนี้ไหม ทนายไม่เคยเห็นข่าวนะครับเออแต่คุณจอนนี่สู้เรื่องนี้ว่าอ่า ทำไมไม่ออกหนังนสร เนาะนะ หนังสืออะไรเนี่ย ให้กับชาวบ้านเขาไปตั้งแต่เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วใช่ไหม อ่ะอย่างนั้นถ้าถ้าว่าว่าคุณจอนนี่สู้ให้กับประชาชน ที่อยู่ในนิคมนี้แต่คุณจอนนี่ไม่เคยนะครับ แต่ไปทำในสิ่งที่ ผิดกฎหมายแล้วก็รู้อยู่แล้วเนื่องจากมีการแจ้งความแล้วก็มีหนังสือไปให้รื้อถอน แต่โอเค นะครับ เรื่องอย่างเงี้ยมันมีทั้งประเทศนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ปกติเขาก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งหรอกถ้าทำปล่อยได้เขาก็ปล่อยไปแล้วเลยไปเพราะว่าโดยมากก็เป็นชาวบ้านตะสีตะสาเข้าไปทำมาหากินผิดบ้างถูกบ้างไม่ มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องร้ายแรง แต่เคสของคุณจอนนี่เนี่ยเนื่องจากมาให้สัมภาษณ์ซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเรื่องดังแล้ว เมื่อเรื่องดังแล้วกรมพัฒนาเนี่ยถามว่าท่านอธิบดีท่านจะอยู่เฉยได้ยังไงถ้าอยู่เฉยรัฐบาลรู้ว่าอ้าวทำไม กรมเนี่ยอธิบดีกรมเนี่ยไม่ดำเนินการ คุณแจ้งความไว้ตั้งปีหกสี่หกห้าแล้วทิ้งเรื่องไว้เนี่ยคุณน่ะผิด ดังนั้นสิ่งที่อธิบดีกรมพัฒนาให้คุณอะไรเนี่ย เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย เป็นเรื่องที่ต้องทำ ทนายเข้าใจข้าราชการเลยครับต้องทำไม่ทำแล้วผิด แต่สิ่งที่คุณจอนนี่ทำไปเนี่ยจะผิดหรือไม่ผิดศาลเท่านั้นจะต้องเป็นผู้วินิจฉัย นะครับจะอ้างว่าทำเพื่อทั้งคมทำเพื่อการเมืองทำเพื่อประชาชนทำเพื่อให้บ้านเมืองถูกต้อง อันนั้น เป็นข้อที่จะไปอ้างและจะไม่ใช่ การแก้ตัวทางกฎหมายนะแต่ที่คุณจอนนี่พูดไปแล้วฟังแล้วบางทีทนายฟังแล้ว สะดุ้งนะครับแกบอกว่ากฎหมายเนี่ยเนี่ยอะไรนะ เขียน เป็นกฎหมายของพวกคุณเขียนขึ้นมาเอง หมายถึงว่าเขียนด้วยมือของพวกคุณเองเนี่ยไม่ได้เขียนด้วยหัวใจ เอา กฎหมายนี้มันเขียนมันต้องสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดแล้วอ่ะ ตอนนั้นคุณจอนนี่อายุเท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมแล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาเขียนก็ถูกเขาเขียนด้วยมือของเขาเองแล้ว มีใครเคยค้านไหมมีแต่ชาวบ้านก็เห็นดีเห็นงามด้วยรีบออกกฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาเพื่อชาวบ้านเขาจะได้มีที่ทำกินมีที่อยู่ นั่นนั่นก็คือเขียนด้วยหัวใจของผู้ปกครองรัฐบาลในเวลานั้นของ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในรัชสมัย น่าจะเป็นของท่านจอมพลถนอมกิติกจร ดังนั้นจะบอกว่าดูถูกว่ากฎหมายเขียนมาเป็นของกฎพวกคุณเนี่ยเขียนด้วยมือเหมือนว่าไม่มีหัวใจไม่ได้เขียนด้วยใจเหมือนคุณจอนนี่เนี่ย มันพูดแล้วมันคุณคุณท่านฟังแล้วท่านท่านคิดว่ายังไงครับ คุณจอนนี่มามีใจตอนนี้เหรอมาเห็นว่ากฎหมายนี้ไม่เป็นธรรมก็ต่อเมื่อตนเองโดนกระทำเหรอถ้าตัวเองไม่โดนคดีเนี่ย สิ่งที่คุณจอนนี่ทำมาตลอดนี้ตั้งแต่ซื้อมาแล้วเข้าไปสร้าง มันผิดกฎหมายคุณจอนนี่บอกแล้วว่าตัวเองก็เป็นตำรวจแล้วรู้กฎหมายด้วยทำไมยังทำทำไมยังฝ่าฝืน นะทนายก็ไม่เข้าใจจะมองว่า มาช่วยชาวบงชาวบ้านอย่างที่เมื่อกี้ทนายพูดนะมันมันไม่ใช่อย่างนี้ใครก็อ้างได้ทำผิดกฎหมายว่าโอ๊ยผมเนี่ยไปบุกรุกตรงนี้เพราะผมต้องการเอาตรงนี้ มาช่วยประชาชน อ่ะไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ อันนั้นถ้าประชาชนเขาเห็นว่าเขาไม่ได้รับความเป็นเขาเรียกร้องเขาเอง นะแล้วไม่มีประชาชนที่ไหน ไปมอบไปมอบให้ท่าน จอนนี่เนี่ย มาดำเนินการเรื่องนี้ แต่ที่ท่านจอนนี่ต้องเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะท่านโดน โดนคดี ซึ่งความเสียหายมันเกิดขึ้นแน่นอนยังไง รีสอร์ทอันนี้ มันต้องรื้อเพราะว่ามันผิดต่อ กฎหมาย ก็ท่านอธิบดียังไม่ได้ยินยอมเนี่ยคุณไปทำได้อย่างไง คุณไปซื้อกันเองเนี่ย ที่ดินเปล่าเรียกที่ดินเปล่าเนี่ยที่ภูเก็ตก็มีเยอะแยะไป ที่ชาวบ้านถือครองอยู่ไม่มีเอกสารอะไรก็ไปซื้อขายกันเนี่ยเปลี่ยนมือกันไปเปลี่ยนมือกันมาไร่นะห้าแสนล้านสองล้านเลยก็แล้วแต่ แต่ถ้าเอาไปแค่ไปอยู่อาศัยทำกินเล็กน้อยๆไม่มีปัญหาแต่จะไปสร้างโรงแรมสร้างรีสอร์ทใหญ่โตโดนจับทุกรายครับที่ภูเก็ตได้โดนจับทุกราย แต่ชาวบ้านเอาไปทำกินเล็กๆน้อยๆเจ้าหน้าที่เขาก็เขาก็พองผ่านไป ดังนั้นเนี่ยนะครับกฎหมายก็คือกฎหมายอย่าบอกว่ากฎหมายเขียนโดยพวกคุณฉันไม่ยอมรับไม่ใช่ กฎหมายมันใช้ทั้งประเทศเพื่อปกครองคนเพื่อให้บ้านเมืองสงบเพื่อให้ประชาชนได้มีโดยเฉพาะกฎหมายเกี่ยวกับเกษตรกรเนี่ยให้ประชาชนได้มีแหล่งที่ทำมากินมีที่อยู่อาศัย ดังนั้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้เป็นประโยชน์ ต่อผู้ยากไร้แต่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนายทุนหรือผู้มีเงินที่เข้าไปบุกรุกภายหลัง นะครับ ส่วนท่านทนายเนี่ยทนายฟังแล้วก็สะดุ้งเหมือนกันนะครับบอกว่า อ้างว่า มันเป็นนิคมซื้อที่ดินมาไม่มีนนสนคสามอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ทางเจ้าหน้าที่ทำผิดกฎหมายอ้างว่าทำไมไม่มีคำสั่งทางปกครองให้รื้อแล้วไปฟ้องที่ศาลปกครองและทำไมมาดำเนินคดีเลยเป็นการกลั่นแกล้งไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองนะครับอย่าเข้าใจผิดนะท่านทนายมันเป็นการบุกรุกมันทำผ่านกระทำความผิดต่อกฎหมายอาญา นะฮะอย่างเช่นเนี่ยลองไป ใครคนใดคนหนึ่งไปบุกรุกป่าสงวนไปบุกรุก อุทยานแห่งชาติไปบุกรุก ที่สปก ป่าไม้เขาแจ้งให้ออกไม่ออกเขาก็แจ้งความดำเนินคดีจะบอกเอ้ยแจ้งให้ออกแล้วผมไม่ออกแล้วคุณทำไมไม่ไป ไปว่ากับศาลปกครองมันไม่ใช่นี่ไม่ใช่คำสั่งทางปกครองมันเป็นการกระทำความผิดอาญา ตามพรบจัดสรรที่ดินเพื่อการครองชีพและเข้าข่าย กฎหมาย ป่าไม้ด้วย ดังนั้นนี่นะทนายก็เลยอยากจะอธิบายเรื่องนี้นะครับทางที่ดีนะครับ ผมทนายคิดว่าถ้าคุณจอนนี่เนี่ย รู้ว่า สิ่งที่ทำไป น่าจะรู้นะครับว่ามันผิดกฎหมายแต่แต่อย่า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 ไปโยงว่าทำไมคนนู้นคนนี้คนนั้น ถึงไม่ดำเนินคดีอันนี้มันจะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนไปด้วย อย่างที่ทนายพูดมานะครับ ทุกจังหวัดทุกที่ในประเทศไทย มีผู้บุกรุกทั้งป่าทั้งสปกทั้งอะไรเยอะแยะ แต่เขาเป็นชาวบ้านหากินเล็กๆน้อยๆนะครับเจ้า บางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ผ่อนผันปล่อยไปเพื่อ ให้บ้านเมืองมันเดินด้วยกันได้ไม่ใช่เข้าไปหาของป่านิดนึงก็จับไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นเข้าไป บุกเข้าไปในที่ป่านิดหน่อยก็จับ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่ถ้าว่าถ้าไปทำเล็กๆน้อยๆเขาไม่ว่าแต่ถ้าคุณไปสร้างรีสอร์ทสร้างโน่นอะไรที่มันโอ้โหมันเรื่องเป็นราวอย่างเงี้ยเขาต้องดำเนินคดีครับ ดังนั้น สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำทุกวันนี้ ทั้งทนายมองแล้วใช้ใช้ทั้งด้านการปกครอง สุดท้ายแล้วการปกครองก็ใช้ไม่ได้เนื่องจากคุณจอนนี่เนี่ย เพิกเฉย แล้วเคสของคุณจอนนี่มันดังไปทั่วประเทศแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้กฎหมาย ดังนั้นเนี่ย ทนายก็เลยอยากจะให้ทุกท่านลองฟังสิ่งที่ทนายพูดนะครับว่าจริงไหม นะครับ เพราะกระแสของคุณจอนนี่นี่มันโอ้โหตอนนี้แรงมากเนี่ยครับแกได้รับเสียงเชียร์จากโอ้ไปดูทุกคอมเมนต์เนี่ยสู้สู้จอนนี่สู้สู้สู้ ทุกคลิปเนี่ยคนไลค์คนแชร์เนี่ยโอ้ยคนไลค์เนี่ยคนถูกใจเนี่ย หลายหลายพันหลาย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 พันเนี่ยซึ่งมันเยอะ แต่อย่าลืมนะว่า ตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าทนายตั้มหรือใครก็แล้วแต่ เอฟ ซี เขาต้องสองล้านคนเนี่ย มันผิดกฎหมาย มันก็ผิดกฎหมายอ่ะ เอฟ ซี บางคนก็ไม่รู้มันถูกใจอ่ะมันถูกใจด่าข้าราชการด่ารัฐบาลนี่มันถูกใจ แต่ว่า ยิ่งยุให้คุณจอนนี่เนี่ย ยิ่งตอนนี้ พูดได้เลยว่าทำเพื่อประชาชนแต่ทนายมองแล้วเนี่ยอนาคตคุณจอนนี่เนี่ย เล่นการเมืองล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรารับรองได้เลย ลักษณะนี้เนี่ยนะครับตอนนี้คำพูดคุณจอนนี่เป็นแบบนักการเมืองแล้วนะครับ ผมต่อสู้เพื่อชาติเพื่อประชาชนเพื่อให้ทุกคนกินดีอยู่ดีอะไรเงี้ยทำนองนี้นะครับทนายมองว่า คอยดูนะครับสุดท้ายคุณจอนนี่ก็คงไปเล่นการเมืองแน่นอนแต่ยังไงก็ อย่าถือโทษทนายนะครับทนายวิเคราะห์ในสิ่งที่ทนายมองในมุมมองซึ่งอาจจะเป็นประโยชน์ต่อคุณจอนนี่ก็ได้ เพื่อจะได้เอาไปคิดเอาไปวิเคราะห์ นะในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นว่าตัวเองควรจะไปตามเสียงเชียร์หรือเคารพกฎหมายของบ้านเมืองโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลครับสวัสดีครับ